สวัสดีครับมาพบกับผม Dam Gamer ฮะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม ไลน์เรนเจอร์ กันฮะ ไลน์เรนเจอร์ อันเนี้ย โอ้ มีกิจกรรมใหม่มาด้วย เกมอะไรเนี่ย โอ้ กิจกรรมนี้ค่อนข้างดีฮะ เราไปเอาเพื่อนคะแนนมิตรภาพกันฮะ เราจะมาปั๊มเลเวลต่อกันฮะ มันค่อนข้างนานนิดนึงครับ ก็รอก่อนครับ วันนี้เสียงก็อาจจะแปลกไปหน่อยนิดนึงครับ เป็นหวัดครับ ถ้ามันน่าเบื่อไปหน่อยผมก็ขออภัยนะครับ ถ้าผิดพลาดไปหน่อยผมก็ขออภัยนะครับ อันนี้ผมน่าจะเอาลงคลิปแรกครับ ไม่น่าหรอก ผมเอาลงคลิปแรกนี่แหละครับ กันต่อเลย จะพยายามทำให้ เพื่อนๆพี่ๆสนุกกันครับ โอเค ลงกด อ้าว เย็ดแค่ ลงกด เชิญมาใหม่ยัง ไม่มาเลย นานมาจัง เชิญมาใหม่เนี่ย เชิญเพื่อนโคตรนานมาเลยครับ เข้า PVP กันเลยครับ เราจะเล่น PVP ก่อนฮะ ขอดูนะครับ ทำไมมีแต่ตัวโหดร้ายให้ผมจังเลยครับ สู้เลยฮะ เราจะรออะไรฮะ เราสู้เลยครับ เดี๋ยวนี้มันตายง่ายครับ แถมกากด้วย แต่ตอนมันมาใหม่ๆมีแต่คนอยากได้ มันมาพร้อมกับเสื้อซิก้าแมวดำฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เล่นกันต่อเลยครับ เกมเมอร์ทองน้อย นี่ก็น้อย ทำไมมีแต่คนทองน้อยจังเลย เอาไปละ ทองน้อยก็ช่าง น้อย โอ้โห ถ้าคนค่อนข้างจะใช้เอ้ยนี่แหละ ถึงจะมีแมวกลายพันธุ์ผมก็ไม่กลัว แพ้เป็นแพ้ฮะชนะเป็นชนะ แพ้เป็นแพ้ พยายามเต็มที่ครับ ชนะครับ ขึ้นจนเงิน-3นะครับ ตอนนี้เราอยู่เท่าไหร่3เหรอ1,300ครับตอนนี้เราอยู่ครับ สู้ครับ ถ้าผมต่อสู้จากนี้ไปผมว่าผมจะไปเลดกิวอะ ไปต่อสู้กับกิวครับ จะสู้ไปเลยครับ ไม่ เดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูก่อนครับ ตายยากแน่ อันนี้ก็ไม่ อันนี้ ไม่ โอ้โหอันนี้ผมไม่อยากสู้เลยครับไม่อยากเลย อันนี้ค่อยไม่อยากเลย ไม่ ไม่ สู้เลยครับ แพ้แล้ว ไปกันเลยครับ ส่งไปเลย ส่งก่อนได้เปรียบครับ ต้องรีบเก็บกองหลังฮะ ต้องรีบเก็บกองหลังฮะ นี่ฮะชนะ ผมไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนิดนึงครับ ผมก็ขออภัยนะครับเพราะว่า เสียงผมก็ค่อนข้างแหบนิดนึงครับ ผมไม่อยากจะพูดมากเท่าไหร่ครับ เอาไม่ตาย เอาทีเล็กเซลลี่ผมไม่ตายฮะ เลือดเยอะขนาดนี้ถ้าตายผมก็เหลือเชื่อเลยครับ เลือดทีเล็กเชอรี่เลือดทีเล็กเซอรี่ผมไม่ธรรมดานะครับ ผมคิดไปแล้วว่าเกาะนั้น290%มันไม่น่าบวกแค่1.9 ล้าน เนี่ย กับ1.2 ล้านเนี่ย พอมาลองเอามาใส่ให้ทีเล็กเซอรี่ดูบวก3.3 ล้านฮะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมเอาให้ดูฮะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ นี่ฮะ จบแล้วครับ เดี๋ยวมาให้ดูฮะ ทีเล็กเซอรี่เป็นยศแม็กฮะ ทีเล็กเซอรี่เป็นแม็กแล้วครับ เนี่ยฮะ ผมติดเกาะอันนี้เข้าไป290% นะ นี่ฮะเรือที่ได้3.3 ล้านฮะ ไม่ใช่3.3 ล้านครับ นี่ฮะดวงตาฮะ เกาะ120,000ครับพลังโจมตี65,000ฮะ พลังโจมตีมัน80,000ฮะ เยอะครับสุดยอดแล้วครับ เกม มีอุปกรณ์ไปนี่ ผมว่าจะเอาอุปกรณ์มาอัพให้เกมครับ แต่ไม่ค่อนข้างมี ถ้างั้นคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ